คืองี้ไอ ของแข็งของเหลวก๊าซเนี่ยนะครับเราจะเรียนอยู่สองกระบวนการ กระบวนการที่หนึ่งก็คือกระบวนการสร้างพันธะเขาเรียกว่าการคลายพลังงานความร้อนนะไอ้ตัวเนี้ยคุณ นะผมเชื่อเลยร้อยละยี่สิบร้อยละร้อยละแปดสิบเลยแล้วกันไม่ค่อยรู้ตัวนี้หรอก แต่จะรู้ตัวนี้แต่ถ้าคนศึกษามาก็รู้นะครับจะรู้ว่าคลายดูดพวกนี้รู้เฉยๆถ้าเกิดการสร้างพันธะนะครับก็จะเป็นการคลายแต่ถ้าเป็นการสลายดูดเขาก็เลยให้จำว่าสร้างคลายสลายดูด วิชาที่สอนยากสุดผมว่าวิชานี้แหละวิชาเคมีวิชาเคมีเป็นวิชาที่สอนยากนะครับ บางคนเอายากทำไมวะ มันนึกภาพไม่ออกสอนสอนแล้วคนคนเรียนนึกภาพไม่ออกนะไม่ไม่เหมือนพวกฟิสิกส์พวก พวกอ่าคณิตศาสตร์พวกนั้นมันนึกภาพออกพวกชีวะก็นึกภาพออกแต่เคมีนึกภาพไม่ออกหรอก นะ ใครเรียนไปวาดภาพก็วาดอะตอมขึ้นมาเนี่ย มันนั่นฮะ นึกภาพไม่ออก นะครับ แต่ถ้าเป็นพวกอ่าฟิสิกส์เนี่ยก็จะกลศาสตร์อะไรมันก็จะใกล้ตัวมัน มันมันเรียนแล้วมันง่ายอ่ะแต่ถ้าเป็นพวกนี้มันเรียนยาก นะ นะยิ่งเคมีอินทรีย์เนี่ยโอ้โห พอลิมงพอลิเมอร์เนี่ย นะอันอันนั้นยังไม่เท่าไหร่นะถ้าไปเรียนเรื่อง อ่าการเตรียมสนามอุตสาหกรรมเนี่ยโคตรยากเลย โอ้โห จะกี่เหลี่ยมก็ไม่รู้นะฮะ โครงสร้างฟองสบงฟองสบู่สมการฟอกขาวอะไรยุ่งเหยิงไปหมดนะ นะ แต่ถ้าเป็นพวกฟิสิกส์อะไรมันง่ายนะครับฟิสิกส์แต่คนไม่ค่อยชอบฟิสิกส์หรอก นะ ว่าสูตรเยอะพะนะ นะ คืองี้อ่านี่คือของแข็งของเหลวก๊าซนะมีแค่นี้สมัยอ่า เขาเรียกว่าคนไทยก๊าซ นะแต่ฝรั่งเขาเรียกว่า แก๊ส <laughs> ว่าต่างกันนะ นะฮะ ทีนี้อะไรดูดอะไรคายเรามาดูตัวนี้เราจำปีเราจำผังนี้ให้ได้ solid liquid แก๊ส ดูผังนี้ให้ได้ อาการที่ solid ไปเป็นแก๊สโดยตรงเนี่ยเขาเรียกว่าการระเหิด เขาเรียกว่าพลังงานระเหิด นะครับ การ แล้วผมย้อนสอนดูนะฮะ การที่แก๊ส มาเป็นอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าการพอกพูน นะครับ การที่ แก๊สนะครับ การที่แก๊สมาเป็นลิควิดเขาเรียกว่าการควบแน่น การที่ liquid มันเป็น solid เขาเรียกว่าการการแข็งตัว เช่นเนยแข็งเงี้ยนะครับ แล้วก็การที่หมดหรือยังวะ อ่าอันนี้ผมยังไม่เขียนนะเนี่ยไอ้เขียนเขียวๆเนี่ย การที่ liquid ไปเป็นแก๊สเขาเรียกว่าการกลายเป็นไอนะเช่นเวลาเราต้มน้ำอย่างเงี้ยนะอุณหภูมิสูงก็จะกลายเป็นไอได้ยิ่งมากอีกไหมการกลายเป็นไอเขาจะเรียกอีกอย่างว่าการระเหิด การระเหยก็ได้ การระเหยได้หมดครับ ทีนี้คุณดูนะ ผมจะแบ่ง section ให้คุณดูอย่างนี้ คุณดูนะ ผมจะแบ่งมันมัน คุณดูหัวลูกศรดีๆ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าทำแบบนี้งงงงแน่ครับ มันจะขีดผังที่ผมตั้งเป้าหมายไว้ ผมจะต้องเอากลายเป็นไอไว้ด้านบน เพราะว่ามันจะได้วงแล้วคุณจะได้เข้าใจ อันนี้เป็นไอนะ ตอนนี้ก็คือควบแน่น ลายมือเหมือนส้นตีนเลยนะ เนี่ย ดูนะ เนี่ยผมจะไป ไปอย่างงี้วะนะ นะฮะ ดูนี่ ไอ้ที่ผมวงตรงนี้นะครับ ลูกศรมันจะไปทิศนี้จริงไหม อันนี้เขาเรียกว่ากระบวนการสลายพันธะหรือการดูด แต่ถ้าผมทำอีกรูปหนึ่งก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ พอลูกศรนะครับ มันจะเกิดการชี้ไปทางนี้ อันนี้เขาเรียกว่าการคลาย การคลาย อันนี้มีประโยชน์อย่างมากนะครับ เวลาคุณเขียนในสมการเคมี เช่นถ้าเกิดผมเขียนในรูปนี้นะฮะ อ่า แคลเซียมเป็นแก๊สอย่างเงี้ย บวกกันกับอีกอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ก็จะกลายเป็นแคลเซียมอย่างนี้ อย่างเงี้ย จากแก๊สไปเป็น เอส อย่างเงี้ย จากก็จะย้อนสอนเขาเรียกว่าการพอกพูน พวกนี้ต้องต้องเข้าใจว่าสมการเป็นยังไงนะครับ แต่เราจะต้องขึ้นอยู่กับตัวนี้ด้วยนะฮะ นะ นี่คือกระบวนการง่ายๆ อีกตัวหนึ่งก็คือสูตรก็ต้องรู้นิดนึงนะครับว่า Q เท่ากับ M อะไร เอ็ม ซี delta T นะ ถ้าใครเรียนฟิสิกส์ก็ได้อธิบายแล้วนะฮะ นะ ถ้าอุณหภูมิเปลี่ยนก็จะเกิดตัวนี้ พลังงานความร้อนนะครับ แต่ถ้าสถานะเปลี่ยนล่ะครับ ถ้าสถานะเปลี่ยน ถ้าสถานะเปลี่ยนก็ให้ เอ็ม แอล เนาะหรือ เอ็ม คิว ธรรมดา Q ธรรมดา เท่ากับ เอ็ม แอล L คือความร้อนแฝงจำเพาะ นะซึ่งเราจะต้องรู้ว่า เอ็ม ซี เล็กต้องเท่ากับ C ใหญ่ นะไอ้สูตรเนี้ยจุดตายสูตรนี้จุดนี้สูตรเนี้ยเนี่ยฮะ เป็นสูตรเดียวเลยในเรื่องนี้ที่เราสามารถแทนหน่วย องศาเซลเซียสแล้วก็เคลวินได้ หรืออะไรก็ได้ นะครับแต่ถ้าจะยึดตามหน่วยระบบ เอส ไอ เขาจะยึดเคลวินแต่ทีนี้เวลาเราแทนเนี่ย ผลต่างเนี่ยมันไม่ต่างกันหรอกครับ ถูกป่ะ เดี๋ยวคุณเดี๋ยวคลิปหน้าจะมี ความรู้เรื่องไปอีกนะฮะ นะ ผมถามจริงนะ โซ ลิแก๊ส สามอันเนี้ยคุณคิดว่าการจัดเรียง อนุภาคหรือการพวกการเรียงอะตอมเป็นลักษณะไหน ถ้าเป็น solid เนี่ยนะครับหรือของแข็งจะจัดเรียงแบบ เขาเรียกว่าแบบเป็นผลึกนะครับเป็นระเบียบเรียงกัน แต่ถ้าเป็น liquid ก็จะเกิดการจัดเรียงแบบ ออกหลวมๆนิดนึงนะการจัดเรียงแบบ กลางๆนะครับ แต่ถ้าเป็นแก๊สเนี่ยโอ้โหกระจัดกระจายเลย นะครับมันจะนะแต่ถ้าแต่พลังงานภายในของของแข็งอ่าของของแข็งเนี่ยนะครับพลังงานภายในเนี่ย จะต่ำนะ ยิ่งพลังงานภายในต่ำเนี่ยเป็นตัวบ่งบอกว่าเสถียรหรือไม่เสถียร ถ้าพลังงานภายในต่ำแสดงว่าอะไรครับแสดงว่าเสถียร ถ้าพลังงานภายในสูงไม่เสถียร แต่ถ้าเป็นแก๊สนะครับหรือตัว G เนี่ยพลังงานภายในมันจะสูง นะครับ พวกนี้นะครับของแข็งกับของเหลวเนี่ยนะครับของแข็งเนี่ยจะไม่แปรเปลี่ยนตามภาชนะเช่นถ้าเกิดคุณเอาไปใส่เอาก้อนหินนะฮะ ไปยัดใส่พานอย่างเงี้ยมันก็ยังเป็นรูปก้อนหินถูกป่ะ นะแต่ถ้าเป็นของเหลวจะแปรผัน ตามรูปร่างโครงร่างเหมือนภาชนะ นะครับแต่แก๊สเนี่ยนะครับจะเท่ากับภาชนะนั้นเลย นะครับ พลังงานยึดเหนี่ยวมีไหมก็มีครับพลังงานยึดเหนี่ยวก็มี นะครับแต่พลังงานยึดเหนี่ยวของของแข็งเนี่ย solid มันจะสูง นะครับแต่ถ้าเป็นของ liquid จะเป็นกลางๆหน่อย นะครับแต่ถ้าเป็นพลังงานยึดเหนี่ยวใน สถานะก๊าซเนี่ยนะฮะมันจะในทางที่ดีถือว่าแทบไม่มี นะครับปริมาตรของของแข็งก็คงที่ของ อันนี้ก็คงที่นะครับ แต่ถ้าเป็นของก๊าซเนี่ยนะครับจะเทียบเท่ากับจะน้อยมากเมื่อเทียบกับภาชนะที่เราใส่ พวกเนี้ยต้องต้องต้องเก่าต้องได้ นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือเนื้อหาบางอย่างนะครับเดี๋ยวค่อยมาต่อนะครับ